สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิแกงเห็ดที่ได้นั่นล่ะเด้อพี่น้อง ลวกไว้เถอะแกงพี่น้อง สิแกงถุงหนึ่ง เอาไว้ถุงหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจ้า ล้างดีๆ แล้วก็ลวกใส่ถุงไว้พี่น้อง ไว้ถ้ากินหลายมื้อจ้าพี่น้องจ้า นี่เลยจ้า เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้อง น้ำปลา ปลาแดก ตะไคร้ พริก ใส่ใบบักโม่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ บ่แม่นใบผักติ้วจ้ะ ใบบักโม่งพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาดูพุ่น ก็พาเลย พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ กำลังฟดพี่น้อง ใบส้มโมง ไทยก็เอิ้นใบส้มโมงล่ะพี่น้อง ลาวเอิ้นใบบักโมง พี่น้องจ๋า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า โอ้ย เป็นตาหวานแฮงคัก มีแต่ขาใหญ่ๆ โอ้ย สุดยอดเลย นะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สิบ่แปะอันนี้ละวะ ป๊าดโธ่ พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า สดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ใส่ใบบักม่วง แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บหลาย แซ่บหลาย พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่